ตอนนี้อาจารย์มีตะกรุดโทนของหลวงปู่มีอยู่ไม่ถึง10 ดอกแล้วมั้งนะ เพราะว่าหลวงปู่ท่านจารและเสกมา เท่าที่จำได้ตั้ง4 ปีแล้วมั้งนะหลวงปู่ท่านเสกเอาไว้ นะเดี๋ยวมาบูชากับอาจารย์ได้เดี๋ยวรอคณะกรรมการก่อนกำลังเอามาให้ ดอกละเท่าไหร่ นะแต่ทางวัดปีนี้ได้จัดสร้างเอาไว้อยู่ประมาณ7 ดอกดอกละ500 บาทท่านใดอยากได้ก็ไปที่เต็นท์กองอำนวยการ ส่วนตะกรุดโทนใครอยากได้มาหาอาจารย์ต้นนะ เดี๋ยวจะดูให้ ตอนนี้พี่เปียกกำลังไปเอาให้เพราะว่ามีคนสอบถามมา เพราะว่ามีประสบการณ์ มีประสบการณ์ก็เลย หายากขึ้นเนาะตะกรุดลูกปืนของหลวงปู่นี่ลงใต้นะมีประสบการณ์นะ
สวัสดีครับวันนี้ อยู่ในงานพิธี
แต่หมดแล้วนะอันนี้มาพูดให้ฟัง
มุทิตาจิตหลวงปู่นะครับ
หมดแล้วตะกรุดลูกปืนของหลวงปู่ เอาตะกรุดที่เต็นท์ก็หมดแล้วครับ500 บาทหมดไปแล้วครับกระพริบตาก็หมดแล้วโอ้ว่าจะเอาสักดอกหนึ่งได้แต่มองนะเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ
เอามายายเข้ามา
ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา ทีมงานแป๊ะโคราช Channel